เสือเผ่นนี่ จะช่วยปกป้องคุ้มครองเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบ
เสือเผ่น 1 หนังไทยที่เสิร์ฟความตลกแบบจัดเต็มคาราเบล
แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเองคิดชั่วทำชั่ว รอยสักเสือเผ่นนี่
เรื่องราวของสองหนุ่มชีต้ากับเสือโคร่งที่มีความเหมือนกันแต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองอีกต่อไป
ชีต้าเด็กช่างกล นิสัยนักเลงชอบท้าตีท้าต่อยก้าวร้าวกับ
โยมคนนี้มันนอนเจ็บอยู่แถว
แล้วน้ำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆเหรอครับ
แม่ เขามีรอยสักรูปเสือเผ่นที่หน้าอก
ขุนพันสอง
ในขณะที่เสือโคร่งเป็นคนใฝ่
ที่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมครับ
นั่นมันหุ่นพยนต์
ดีธรรมะธัมโมถูกหลวงตาชุบเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็ก
ที่ถอดหัวกับไส้ลอยไปลอยมา
เอ้ยนั่นมันแสงกระสือสอง
อบรมสั่งสอนจนเรียนจบมาเป็นครูสอนเด็กประถม เรื่องนี้จัดเต็มทั้งความตลกและนักแสดง
แล้วมึงเป็นใครผมเป็นครูสอนเด็กประถมครับครูช่วย
สุดท้ายเรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะตลกขนาดไหน
ครูช่วยครูช่วย
ต้องไปติดตามชมกัน
กูต้องรู้ให้ได้ ว่าใครที่มาทำเพื่อนของกูจนเป็นแบบนี้
ตกลงมึงจะช่วยพวกกูปะเนี่ย ไม่ต้องกลัวครับเรื่องก๊อปปี้ผมถนัดครับพอดีว่าผมกำลังจะละลายพฤติกรรมตัวเองให้เป็นแบบนักเลงอะไรแบบนี้ช่วยดูให้ทีนะครับได้ครับ อย่าเข้ามาด้วยเข้ามาเดี๋ยวคนนี้ตายกูช่วยฮะมองหน้าเหรอคั่วเขานี่ไง
ดูนั่นนี่โคตรเหมือนไอชีต้าเลยว่ะ
มึงไปหาตีนให้กูสัก5-6ตีนได้ไหมถ้ามึงทำได้นะกูเอามึงเข้าแก๊ง
เฮ้ยอยากเหงือกสั่นว่าประชาชน